สวัสดีเจ้านะเจ้า ต๋อนนี้ก็เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะเจ้า ทำงานก่ำลังแล้วนะเจ้า อิดขนาดนะเจ้า แต่ว่าก็หิวข้าวมากๆ เถิงปานกลาง ปานกลางเถิงมาก แต่ว่าจะบ่กิ๋นนะเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ก่ำลังอยู่ในช่วงลดความอ้วนอยู่นะเจ้า แต่ว่าวันนี้เฮามีทีเด็ดนะเจ้า เมื่อกี้ลูกค้าตี้มาใจ๊บริการร้านเฮานะเจ้า เปิ้นบอกว่าเปิ้นมีเนื้อชั้นดีนะเจ้า ก็คือเนื้อหนอกของวัวนะเจ้า ซึ่งเป๋นเนื้อตี้นุ่มมากนะเจ้า เขาบอกว่าเนื้อตรงเนี้ยจะเหมือนวากิวมากๆ เลยนะเจ้า ก็เกิดความอยากลอง เพราะว่าเป๋นคนตี้ชอบกิ๋นสเต็กอยู่แล้วนะเจ้า เดี๋ยววันนี้นะเจ้า คืนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะเจ้า 4 ทุ่มครึ่งแล้วเจ้า เฮาจะไปเอาเนื้อมาทานกั๋นนะเจ้า มาเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ เพราะว่าเฮาจะทำสเต็กกั๋น เพราะว่าเป๋นคนตี้ชอบทานสเต็กนะเจ้า โลก็กี่บาทนั่นนะเจ้า เนื้อจะเป๋นลักษณะจาใดนะเจ้า จะนุ่ม จะอ่อน จะหวาน จะอร่อยขนาดไหนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปแอ่วเขียงเนื้อกั๋นดีกว่านะเจ้า เดี๋ยวไปค่ะ นี่เราก็เดินทางมาแล้วนะเจ้า ก็เดินทาง ถนนนี่ก็ค่อนข้างตี้จะเงียบสงบมากนะเจ้า ก็คือบ่ค่อยมีคนเลยนะเจ้า อันตรายกลางคืนนี่ก็ในเรื่องของท้องถนนนี่ถ้าบ่ขับประมาทนะเจ้า ขับสบายๆ ก็ปลอดภัยอยู่แล้วนะเจ้า แหมสักประมาณ 2 กิโลเนาะ เฮาก็จะเถิงเขียงจิ๊นนะเจ้า ตี้มีเนื้อวากิวอยู่นะเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้ปุ้นเนาะ เจ้า ต้านผู้ชมเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็มาเถิงแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าซอยไปแหมน้อยเนาะ ก็จะเป๋นโรงฆ่าสัตว์นะเจ้า ซึ่งเปิ้นเยียะต๋อนกลางคืนนะเจ้า ซึ่งน้องเขาบอกว่าจะเป๋นเนื้อตี้สดมากๆ เลยนะเจ้า เนื้อนี่แบบดิ้นตึกๆๆๆ เลยนะเจ้า บ่เกยหันนะเจ้า ก็เลยอยากจะมาดูหื้อหันกับต๋า รถของน้องเขาอยู่ข้างหน้านะเจ้า เข้าซอยไปก็จะเถิงเลยนะเจ้า ตามไปเลย โอ้ย ตามไปโลด ตามไปโลด ตรงนี้ก็จะมาตี้ข้างๆ กับดับเพลิงนะเจ้า เข้ามาก็ซอยมืดน้อยนึ่งเนาะ แต่ก็บ่เป๋นหยัง เข้ามาน้อยเดียวนะเจ้า อะล่ะ ตกโมง เถิงแล้วนะเจ้า โฮงฆ่าสัตว์เนาะ อันนี้มาครั้งแรกนะเจ้า คือคนตี้เปิ้นมานี่ โอ้ รถเยอะเลยนะ ก็คือคนเปิ้นฮู้ตี้กิ๋นเนาะ เปิ้นก็จะมารอเนื้อกั๋น แต่น้องเขาจองไว้แล้วตะกี้นะเจ้า ก็เข้ามาซื้อเอาเลยดีกว่านะเจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปผ่อตังในเนาะ ขอเวลาจอดรถก่อนนะเจ้า ต๋อนนี้ก็เถิงแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเอาเนื้อสดๆ เนื้อใหม่ๆ เลยนะเจ้า เดินเข้ามา โอ้ วัยรุ่นเยอะมากนะเจ้า ถึงแล้วนะเจ้า การชำแหละเนื้อช่ำชองมาก อันนี้ก็จะเป๋นเนื้อวัวนะเจ้า ตี้เปิ้นชำแหละแล้วนะ แบบช่ำชองมากเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเนื้อสดๆ เนาะ อันนี้ก็จะเป๋นคนตี้มารอซื้อนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาได้สั่งไปแล้วเนาะ เฮาสั่งเนื้อน่องเนาะ เปิ้นบอกมีลักษณะเหมือนวากิวมากๆ เลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาลองกั๋นนะว่ามันจะเป๋นวากิวแต๊ก่อนะเจ้า นี่ อันนี้มือฉมังมากนะเจ้า อันนี้ถือว่ามืออาชีพเลยนะเจ้า ใผอยากได้เนื้อหยังก็มาซื้อได้นะเจ้า ตี้แม่ต๋ำนะเจ้า อันนี้ขายเถิงกี่โมงนี่เจ้า
ขายเถิงประมาณ 11 โมงป๋ายเตี้ยงเนี่ยเจ้า
อ๋อ 11 โมงป๋ายเตี้ยง ก็คือประมาณ 5 ทุ่มเถิงเตี้ยงคืนนะเจ้า เข้ามาอย่างนี้นะ
เริ่มขายตั้งแต่ประมาณ 3
เริ่มขาย 3 ทุ่มเนาะ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย พวกยิ้มหน่อย จะไปวันยังไงนะ
มา ตัวนี้ก็อร่อยค่ะ พี่คุณรู้เลยไหม <laughs> พี่ไม่รู้จัก
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
นี่สดๆ เลยนะเจ้า เปิ้นบอกว่าเนื้อมันดิ้นดิ้นดิ้นเลยนะเจ้า อ้าย เนื้อนี่ก่ำลังดิ้นเลยนะเจ้า นี่มันดิ้นแต๊ๆ เลยนะเจ้า บ่มีถ่าน บ่ได้ใส่ถ่านนะเจ้า เป๋นเนื้อตี้สดมากๆ ใผตี้ชอบความสดนะเจ้า ก็มาตี้นี่เลยนะเจ้า แม่ต๋ำนะเจ้า โอเค สดแต๊ๆ เลยนะเจ้า เป๋นสถานตี้เฮามาครั้งแรกนะเจ้า บ่เกยมานะเจ้า อยากจะหันเนื้อสดตี้มันดิ้นได้นะเจ้า น้องเขาบอกว่า ปี้หานะเจ้า ไปตางนี้เลยนะเจ้า สดแต๊ๆ เลยนะเจ้า มันจะดิ้นดึกๆๆๆ เลย เฮาก็บ่เกยหันเนาะ ใค่มาผ่อนะเจ้า ก็เลยมากับน้องเขานะเจ้า ต๋อนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มแล้วนะเจ้า ประมาณ 5 ทุ่มเจ้าบ่หลับบ่นอนนะเจ้า เออ บ่หลับบ่นอนนะเจ้า อยากหันเนื้อดิ้นนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมีโครงก๋านนะเจ้า มี เปิ้นฮ้องหยังอะ มีก๋านแพลนไว้ว่าอยากกิ๋นเนื้อสเต็กนะเจ้า แต่น้องเขาก็แนะนำว่าเนื้อตี้เขาชอบอยู่นะเจ้า จะเป๋นเนื้อประเภทของวากิวเนาะ จะเป๋นวากิวแต๊ก่อนะเจ้า วันพูกนี้เนาะ เฮาจะเยียะสเต็กหื้อกิ๋น หื้อท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่าเนื้อตี้เฮาสั่งไว้เนาะ มันจะเป๋นวากิวแต๊ก่อ แล้วนะเจ้า อันนี้เนื้อหยังก่อน้องกิฟ
เนื้อนอก
เนื้อนอก เนื้อนอก เขาบอกว่ามันจะเป๋นเหมือนวากิวมันก่อ เออ สามารถตี้จะสั่งได้ตวย เอากี่บาทมาขายหมดนะเจ้า เอาละเจ้า วันนี้เฮาก็มาเถิงบ้านแล้วนะเจ้า เฮาก็ได้เนื้อก้อนโตมานะเจ้า ก็คือเนื้อนอกวัวนะเจ้า โอ้ งามต๊ะ งามแต๊ๆ นะเจ้า ตะกี้หันแล้วนะเจ้า เหมือนเนื้อวากิวเลยเนาะ เหมือนตี้น้องเขาว่าแต๊ๆ เลยนะเจ้า ตอนนี้เฮาก็จะมาทำก๋านหมักนะเจ้า หมักเนื้อเนี่ย เฮาจะหมักไว้ทำสเต็กวันพูกเนาะ ดูเนื้อ โอ้ เนื้อสันแบบเนื้อนอกนะเจ้า โอ้ เหมาะขนาด ตะกี้ถามน้องเขาแล้วนะเจ้า เปิ้นขายจาใดนะเจ้า <coughs> อันนี้ก็จะมี เนื้อตรงนี้มันก็จะมีมันนะเจ้า แทรกมาน้อยๆ เนาะ ตะกี้ถามน้องเขาว่ากิโลเต้าใดนะเจ้า หมดนี่ก็ 250 บาทนะเจ้า บ่แปงเลยนะเจ้า บ่แปงเลย นี่ดู โอ้ ใหญ่แต๊ใหญ่ว่า กิ๋นเป๋นติ๊ดปอก้านี่ก็จะหมดนี่เนาะ กิ๋นสองคนนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาหมักกั๋นดีกว่าเนาะ เจ้า เฮาจะมาหั่นเนื้อกั๋นเนาะ มีมันติดนิดๆ นะเจ้า ใผตี้ชอบกิ๋นมันนี่บ่ผิดหวังเลยนะเจ้า เฮาจะเยียะสเต็กกั๋นนะเจ้า เฮาจะทำแบบ อันนี้จะเป๋นถังหม้อนะเจ้า เป๋นหม้อนาเบะ เฮาจะได้เอามาทำก๋านหมักเนื้อนะเจ้า ตอนนี้เฮาจะทำเป๋นชิ้นนะเจ้า โอ้ เหมาะขนาดเลย เหมาะขนาด นี่เป๋นชิ้นเลยนะเจ้า จะมีเนื้อเป๋นชิ้นจาอี้ แล้วก็จะมีมันนะเจ้า แทรกอยู่แต่ตรงนี้นะเจ้า เหมือนวากิวเด๊ะเลยนะเจ้า เดี๋ยววันพูกนะเจ้า จะมาเยียะผ่อมันจะลำก่อเนาะ เฮาจะหมักไว้สักเกิ่งชั่วโมง เอ้ย บ่ใจ้ 6 ชั่วโมงนะเจ้า อันนี้เป๋นหม้อนาเบะนะเจ้า หม้อนาเบะของเฮาจะเป๋นลักษณะนี้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะหมักตรงนี้ เดี๋ยวเฮาหั่นเนื้อไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นเนื้อนะเจ้า ตี้เฮาหั่นออกมาแล้วนะเจ้า ได้ประมาณ 4 ถึง 5 ชิ้นนะเจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหื้อดู ประมาณ 4-5 ชิ้นนะเจ้า กิ๋นสองคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาทำก๋านหมักกั๋นนะเจ้า ว่าใส่อะหยังพ่องนะเจ้า เออ ดูเนื้อนะ แดงแบบสดมากเลยนะเจ้า ขั้นแรกนะเจ้า เฮาก็จะมาใส่นมสดกั๋นเลยเนาะ นมสด อันนี้จะเป๋นนมหมีนะเจ้า โอ้ย มือบ่ค่อยดี โอ้ย อันนี้เฮาก็จะใส่ประมาณ ต๋ามตี้เฮาต้องก๋านนะเจ้า ก็ประมาณ 3 จ๊อนเนาะ เพราะว่านมสดนี่จะทำหื้อเนื้อของเฮานุ่มนะเจ้า เนื้อตี้เฮาทำสเต็กนะ มันจะนุ่มนะเจ้า อันนี้ก็จะใส่ต่อไปก็จะเป๋นรสดีนะเจ้า รสดีก็จะเป๋นรสหมูนะเจ้า หรือว่าใผจะมีผงหมักเนื้อนะเจ้า ก็ใส่ได้นะเจ้า ใส่รสดี รสไก่ รสหมูหยังก็ได้เนาะ ถ้าบ่ติดตี้ว่าเฮาจะต้องกิ๋นหยังได้บ่ได้นะเจ้า ถ้าเฮาแป๊หยังก็บ่ต้องกิ๋นนะเจ้า ใส่ตี้เฮากิ๋นได้เนาะ อันนี้ใส่รสดีลงไปนะเจ้า จริงๆ แล้วจะใส่พริกไทยดำนะเจ้า พริกไทยดำพอดีดึกแล้วเนาะ ต๋อนนี้บ่มีนะเจ้า ก็เอาไว้เป๋นวันพูกเนาะ จะใส่พริกไทยดำลงไปตวยก้นนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นน้ำมันพืช ใส่ไปหน้อยเนาะ เพราะว่าน้ำตี้เฮาหมักเนี่ย เฮาจะเอาไปทำเป๋นน้ำสต๊อกได้นะเจ้า เอาไว้ราดสเต็กนะเจ้า ผงชูรสใผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ใผมักก็ใส่หน้อยนะเจ้า อันนี้ก็ใส่หื้อมันครบสูตรเนาะ ใส่นิดนึงนะคะ บ่ต้องใส่เยอะนะเจ้า นิดนึง ผงปรุงรสนะเจ้า ผงนัวนะเจ้า นะเจ้า เกลือป่นนะเจ้า ตี้เฮาใส่ลงไปนี่นะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะทำก๋านคลุกเคล้านะเจ้า หื้อเข้ากั๋น จากนั้นเฮาก็ เวลาคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นแล้วนะเจ้า เฮาก็จะไปใส่ในตู้เย็นเนาะ 1 คืนนะเจ้า วันพูกเฮาก็จะมาทำสเต็กกั๋นนะเจ้า น้ำหมักนี่ทำใส่เป๋นน้ำสต๊อกได้นะเจ้า ถ้าใผมีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะเจ้า แต่ว่าอย่าบ่มีถุงมือนะเจ้า ถุงมือแล้วก็ใจ๊เป๋นถุงพลาสติกได้นะเจ้า ตรงนี้เฮาจะคลุกเคล้ากั๋นจ๋นมันเข้าเนื้อได้นักตี้สุดนะเจ้า จากนั้นก็เอาไปใส่ในตู้เย็น บ่ต้องเอาใส่ในช่องฟรีซนะเจ้า เอาใส่ช่องธรรมดานะเจ้า หมักเข้าไปนะเจ้า นวดเข้าไปหื้อหน้อยเนาะ เพื่อจะหื้อมันนิ่มนะเจ้า เอาละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮามาทำสเต็กกั๋นเนาะ เจ้า วันนี้เฮาก็จะมาทำสเต็กกั๋นแล้วนะเจ้า จากเนื้อตี้เฮาหมักไว้ตะคืนนะเจ้า เป๋นเนื้อนอกเนาะ หรือเฮาเรียกกั๋นว่าเนื้อวากิวนะเจ้า <laughs> เดี๋ยวเฮาเปิดตวยกั๋นเนาะว่าตะคืนนี้ตี้เฮาหมักไว้หน้าต๋ามันจะเป๋นจาใดนะเจ้า โอ้ อื้อหือ น่ากิ๋นมากๆ เลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำก๋านย่างนะเจ้า ย่างสเต็ก ย่างเนื้อตี้เฮาหมักไว้ตะคืนนะเจ้า ตะคืนนี้จะเห็นนมนะเจ้า ตี้เฮาใส่ลงไปนี่ โห จะเยอะมากเลยนะเจ้า ต๋อนนี้เนี่ยน้ำนมหรือว่าเครื่องปรุงตี้เฮาใส่ไปตะคืนเนี่ย มันซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อแล้วนะเจ้า เดี๋ยวหน้าต๋าก๋านเป๋นสเต็กจะออกมาจาใดนั้น เดี๋ยวเฮาก็ติดต๋ามชมแหมเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเอาเนื้อสเต็กตั๋วเนี้ยเข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า เฮาจะบ่ทอดในหม้อน้ำมันเนาะ เดี๋ยวออกมาหน้าต๋าจะเป๋นจาใดนั้น รอผ่อสักกำเนาะ อ้าว อันนี้ก็เถิงเวลาอันสมควรแล้วนะเจ้า เฮาจะเอาเนื้อตรงนี้นะเจ้า เข้าไปใส่ในหม้อทอดน้ำมัน หม้อทอดนะเจ้า ไร้น้ำมัน เฮาจะบ่ใจ๊น้ำมันทอดนะเจ้า เฮาจะใจ๊หม้อทอดแบบไร้น้ำมัน เพราะว่าเฮาบ่ต้องก๋านกิ๋นมันแหมนะเจ้า อันนี้เพื่อบ่เป๋นก๋านอึดอัดนะเจ้า เฮาใส่ไปแค่สามชิ้นปอนะเจ้า ชิ้นใหญ่ๆ เลยนะเจ้า ใส่ลงไปพอดีเลยนะเจ้า สามชิ้นเนาะ เฮาก็เอาหม้อนี่นะเจ้า ไปใส่ในเตาอบ แล้วเฮาก็บิดสัก 200 องศานะเจ้า ตะกี้มันค้างไว้เนาะ ตะกี้ทำเฟรนช์ฟรายนะเจ้า อันนี้เฮาเอามาก็ประมาณ 20 นาทีนะเจ้า เฮาทำไว้ 20 นาที หรืออาจ เดี๋ยวเฮาเปิดผ่อนะเจ้าว่า 20 นาทีเนี่ย เฮาอาจจะ 15 นาที เฮาอาจจะเปิดผ่อเนาะ แต่ถ้ามันได้พอดี เฮาก็สามารถตี้จะหยุดได้นะเจ้า เดี๋ยว 20 นาที ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะ เฮาผ่อกั๋นเนาะ เจ้า เดี๋ยวเฮามาตรวจสอบสักหน่อยนะว่า เนื้อเฮาไปถึงไหนแล้วนะเจ้า ดึงออกมาเลยนะเจ้า ฟุบฟุบ เฮ้ย ดึงยาก ดึงยาก เออ ก่ำลังงามเลยนะเจ้า โอ้ ก่ำลังเหมาะเนาะ ก่ำลังเยิ้มเลยนะเจ้า เฮาจะเอาแค่เต้าอี้ปอละนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวถ้านักกว่านี้ไปมันจะเหนียวนะเจ้า หมกเยิ้มๆ นี่เนาะ เฮาก็จะปอละ เดี๋ยวสักกำเฮาไปทำน้ำซอสกั๋นเนาะ วันนี้เฮาจะมาทำน้ำซอสนะเจ้า น้ำซอสสเต็กนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาจะใส่ซอสลงไปก่อนนะเจ้า เฮาจะเยียะบ่เหมือนคนอื่นนะเจ้า เฮาจะทำแบบสูตรของเฮาเองนะเจ้า ต๋อนนี้ก็จะเป๋นซอสหวานนะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะเอาหอมขาวนะเจ้า เอ้ย หอมหัวใหญ่นะเจ้า แล้วก็มะเขือเทศนะเจ้า ลงไปผัดตรงนี้นะเจ้า หื้อมันเละก่อนนะเจ้า จากนั้นเฮาก็จะใส่ผงปรุงของเฮา แล้วก็ใส่แป้งลงไปหน้อยนะเจ้า จากนั้นเฮาก็ผัด ผัดนะเจ้า ผัดหื้อเข้ากั๋น ผัดหื้อมะเขือเทศเละเลยนะเจ้า กับหัวหอมนะเจ้า ก็จะเพิ่มความหวานหื้อกับน้ำซอสของเฮาเนาะ อันนี้แบบสูตรของเฮาเลยนะเจ้า ที่เฮาก็จะมีน้ำสลัดนะเจ้า น้ำสลัดงาดำนะเจ้า ตี้เฮาจะใส่ลงไป แต่ต๋อนนี้เฮาใจ๊สูตรของเฮาก่อนเนาะ เป๋นเอกลักษณ์ของเฮานะเจ้า ตี้จะทำไปราดสเต็กตี้เฮาทอดไว้ตะกี้เนาะ จากนั้นเฮาก็จะใส่น้ำหมักของเฮาลงไปนะเจ้า น้ำหมักเนื้อของเฮานะเจ้า ตี้มันออกมานี่เนาะ ก็จะมีส่วนผสมต่างๆ ตี้เฮาใส่ไปตะคืนนี้เนาะ ตี้เฮาหมักไว้ตะคืนนี้นะเจ้า ส่วนผสมตี้เฮาเห็นได้ชัดก็คือนมนั่นเองนะเจ้า ใส่ลงไปเลย อุ้ย หอมขนาดเลยนะเจ้า สูตรนี้บ่มีตี้ไหน ตี้ไหนเขาทำกั๋นนะเจ้า <laughs> มีตี้นี่ตี้เดียวนะเจ้า เป๋นสูตรเฉพาะนะเจ้า เดี๋ยวเฮารอหื้อมันละเอียดหน้อยนึ่งเนาะ แล้วก็มาผ่อกั๋นนะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่เฮาจัดเตรียมขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นน้ำราดสเต็กของเฮานะเจ้า ตี้ทำขึ้นมาเองนะเจ้า รสชาติก็จะออกหวานเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยวนิดๆ นะเจ้า แก้เลี่ยนเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นน้ำสลัดนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นสเต็กของเฮา โอ้โห นะคะ ดูลักษณะนะเจ้า มีมันนิดๆ นะเจ้า แต่ตังนี้บ่มีมันเนาะ จะเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะเจ้า ถ้าบ่มีมันมันจะบ่ชุ่มฉ่ำเนาะ ก็มีไข่เป็ดนะเจ้า หนึ่งฟอง แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะเจ้า มะเขือเทศ แล้วก็แตงโมสองชิ้นนะคะ อาหารมื้อนี้ของเฮาเนาะ เดี๋ยวเฮามาตักน้ำราดกั๋นเนาะ ค่ะ อันนี้เฮาจะใส่น้ำราดของเฮาลงไปเนาะ ตี้เฮาทำมาเองนะเจ้า สูตรเฉพาะ ลับเฉพาะนะเจ้า แต่ก็บ่เป๋นความลับนะเจ้า แต่ว่าตะกี้มือเดียวเนาะ ก็เลยทำแบบรวบรัดเลยนะเจ้า ก็จะมีมะเขือเทศเหีย หอมหัวใหญ่เหียนะเจ้า ซอสปรุงรส ซอสหวานนะเจ้า แล้วก็เปิ้นฮ้องหยังอะ เคี่ยวๆ เนาะ เคี่ยวหื้อมันละเอียดนะคะ ทำหื้อมะเขือเทศนี่ออกรสชาตินะเจ้า หอมหัวใหญ่ออกรสชาตินะเจ้า มะเขือเทศนี่ก็จะเปรี้ยวๆ นิดนึงนะเจ้า แล้วก็หอมหัวใหญ่นี่ก็จะออกรสชาติตี้หวานนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นน้ำสลัดนะเจ้า สามารถตี้จะเอากับสลัดได้นะเจ้า ทำเป๋นแตงโมแล้วก็กิ๋นกับเนื้อได้นะเจ้า อันนี้เฮาใส่ไข่หื้อหน้อยเนาะ เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็มานั่งบนโต๊ะอาหารแล้วนะเจ้า สเต็กของเฮานี่ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หน้าต๋าสเต็กก็จะเป๋นลักษณะนี้นะเจ้า อันนี้เฮาจะมีซุปตวยนะเจ้า เดี๋ยวเน่อ อันนี้เป๋นซุปไข่เป็ดนะเจ้า ซุปไข่เป็ด เดี๋ยวซุปไข่เป็ดเนี่ยจะ เดี๋ยวหื้อผ่อกั๋นเนาะ ซุปไข่เป็ดนี่ก็จะมีสาหร่ายตวยนะเจ้า ต๋อนนี้เฮามาหั่นสเต็กกั๋นดีกว่านะเจ้า ก่ำลังฮ้อนๆ เลยเนาะ โอ้ มีดบ่คมก้าหาเนี่ย สเต็กนี่นะเจ้า ก็คือสามารถตี้จะทำได้ทั้งเนื้อ ทั้งหมู ทั้งไก่นะเจ้า อันนี้ก็จิ้มน้ำจิ้มหื้อหน้อยเนาะ เมื่อกี้เฮาราดลงไปแล้วก็จิ้มหื้อหน้อยก็ได้ อร่อยอะ ลำขนาดเลยอะเจ้า นุ่ม บ่เหนียวมากเกินไป มัน นุ่มแล้วก็มัน อร่อยมากเลยนะเจ้า เข้ากับบรรยากาศก๋านกิ๋นสเต็ก บ่ต้องเยียะแบบว่าสุกล้ำนะเจ้า เอามาพอดีพอดี เนื้อก็จะนุ่มกว่านี้หน้อยนะเจ้า แต่ว่า <clears throat> อย่าแบบว่าหื้อมันสุกน้อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป๋นช่วงตี้ต้องดูแลสุขภาพจากหลายๆ ตี้ตวยกั๋นนะเจ้า มันก็จะ <sighs> เหมาะขนาดเลย น้ำจิ้มตี้เฮาแป๋งนี่ก็เหมาะเนาะ หวานอมเปรี้ยว เหมาะ อันนี้เฮาลองกิ๋นตรงมันแน่นอนนะ อย่าลืมกิ๋นเฟรนช์ฟรายนะคะ เพราะมันเป๋นของกู้กั๋นนะเจ้า เฟรนช์ฟรายกับสเต็กเนาะ เวลาไปกิ๋นสเต็กตี้ไหนเปิ้นตึงเอาเฟรนช์ฟรายมาเสิร์ฟตวยเนาะ บ่ฮู้เป๋นหยังเนาะ <laughs> ก็เฮียนเปิ้นมานั่นแหละนะคะ เพราะว่า <coughs> ขนบธรรมเนียม ประเพณีก๋านกิ๋นของเฮาเนาะ ถ้าอู้เถิงจิ๊นเนี่ย เปิ้นก็ต้องอู้เถิงลาบเถิงซ่าเนาะ แต่ว่าวันนี้เฮามาทำสเต็กตวยกั๋นนะเจ้า เพราะว่าอยากกิ๋นสเต็กเนาะ เพราะว่าถ้าไปปิ๊กบ้านเมื่อใดนะเจ้า ปิ๊กบ้านเจียงฮายเมื่อใดก็จะไปซิสเลอร์เนาะ <laughs> เปิ้นก็จะมีน้ำซุปมาตวยนะเจ้า แต่ตอนนี้เฮาบ่ได้ไปก็เยียะกิ๋นคนเดียวนะเจ้า มะเขือเทศ เหมาะขนาดเลยเจ้า แหมกำ แหมกำ เหมาะ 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 สเต็กตรงนี้มันจะเป๋นเนื้อ จะเป๋นมันนิดๆ ติดมันนิดๆ นะเจ้า ความนุ่มมันก็จะมีเข้าไปแหม ต้องกิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นะเจ้า เยียะแล้วกิ๋นเลยนะเจ้า จะนุ่มมาก อันนี้สนุก ก็ติดอกติดใจ๋แต่ว่าเนาะ ใผตี้อยู่บ้านนะเจ้าก็ไปลองมา ไปลองหาแล้วก็มาเยียะกั๋นผ่อนะเจ้า บ่ยากนะเจ้า เฮาหมักเนื้อไว้สักคืนนึ่งเนาะ หรือว่าประมาณบ่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงเจ้า หมักนมลงไป เพราะว่าตั๋วนมเนี่ยจะทำหื้อเนื้อนุ่มนะเจ้า นุ่มเปื่อยๆ ล้ำไปก็บ่ลำนะเจ้า หมอกงึดๆ อะ <laughs> ลำเนาะ หื้อผ่อกำนะเจ้า นี่ มันจะลำขนาดไหนนะเจ้า ลำ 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 เหมาะ คำนี้ตึงเหมาะแต๊ๆ นะเจ้า เจ้า ก๋านกิ๋นน้ำซุปเนี่ยนะเจ้า ปี้เปิ้นบอกว่าก๋านกิ๋นน้ำซุปหื้ออร่อยนะเจ้า ต้องกิ๋นฮ้อนๆ นะเจ้า ปดออกหม้อมาปิดแก๊สปุ๊บ ตักใส่ถ้วยปั๊บเลยนะเจ้า กิ๋นธรรมดาโลกบ่จ๋ำนะเจ้า คือไปกิ๋นตี้อื่นนะเจ้า ตี้ไก๋ๆ เนาะ ตี้เปิ้นมีวัฒนธรรมก๋านกิ๋นตี้แบบว่าบ่ต้องใจ๊จ๊อนนะเจ้า อันนี้เฮาจะมาลองซดดูเนาะ ซดเหมือนเปิ้น เหมือนเปิ้นซดเนาะ ก็จะมีถ้วยนะเจ้า ถ้วยร้อนๆ นะ โอ้ย อุ่นเหมาะขนาดนี้ บ่ต้องฮ้อนล้ำนะเจ้า ก็จะมีซุปอยู่ในนี้ จากนั้นก็ซดเลย เคยถามเปิ้นแล้วว่า ทำไมเวลากิ๋นซุปนั้นต้องกิ๋นหีบแต๊หีบว่า ดังแต๊ดังว่า เปิ้นบอกว่า มันฮ้อนนะเจ้า <laughs> เวลาหีบเนี่ยมันจะจ้วยลดความฮ้อนลงไปนะเจ้า จะทำหื้อซุปนี่มีความรสชาติอร่อยนะเจ้า เถิงพริกเถิงขิง ได้กิ๋นซุปแต๊ๆ นะเจ้า ก๋านกิ๋นซุปแต๊ๆ เปิ้นจะกิ๋นจาอี้นะเจ้า ยกซด ยกซดเนี่ยเจ้า ลำนะเจ้า ลองกิ๋นผ่อเน่อ บ่ดีกิ๋นส่องหน้าคนเฒ่านะเจ้า เพราะว่าคนเฒ่าเปิ้นถือแต่ก่อนเนาะ ใผยกถ้วยซดอี้โดน แต่เฮาบ่เป๋นหยัง เพราะว่าสมัยนี้เฮา โลกมันกว้างเนาะ เฮาไปหันตี้หลายๆ ตี้เนี่ย เปิ้นกิ๋นกั๋น เปิ้นก็จะกิ๋นจาอี้นะเจ้า บ้านเฮาใจ๊กะจ้อนเนาะ โอ้ บ่สะใจ๋ ยกซดอี้นะเจ้า ลองผ่อเน่อ จะเป๋นซุป มันเป๋นซุปของสาหร่ายนะเจ้า ซึ่งเฮาใจ๊ไข่เป็ดทำเนาะ ก็ทำง่ายๆ นะเจ้า ทำหม้อน้ำซุปแล้วก็ตี๋ไข่หื้อแหลกนะเจ้า แล้วก็เอาไข่ลงไปกวนๆๆๆ เหมือนไข่น้ำนะเจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่สาหร่ายลงไป หื้อสาหร่ายมันอ่อนตั๋วหน้อยนึ่ง เฮาก็ใส่ต้นหอมลงไปปอแล้วเจ้า โอ้ แน่นอนขนาดนะ อากาศเย็นๆ จาอี้นะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้อากาศอุณหภูมิมันลดลงเนาะ บ่มีแดดเลยนะเจ้า เดี๋ยวคราวหน้านะเจ้า อยากจะปาท่านผู้ชมนะเจ้า ไปกิ๋นไปแอ่วตี้ไหนนั่นนะเจ้า ก็ต้องติดต๋ามต๋อนต่อไปละกั๋นนะเจ้า ว่ามันจะเหมาะก่อ มันตี้ไหนเหมาะ ตี้ไหนลำนะเจ้า ตี้ไหนม่วนนะเจ้า เฮาก็จะปาท่านผู้ชมไปเนาะ ถ้ามีโอกาสนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า